สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับการ ทำกิจกรรมของ Black Desert นะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในเกมนะ แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ อยู่ข้างนอกนะครับ เป็นกิจกรรมที่ถูกทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาเนาะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ เข้ามารับชมนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้จะหมดในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงฉะนั้นคุณผู้ชมที่ ได้ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ทำนะครับ แนะนำให้ทำซะนะ แนะนำให้ทำซะนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ครับคือกิจกรรม ไขปริศนาและอักษรไขว้นะครับ นะทายไอเทมเงาที่ซ่อนอยู่นี่ก็จะมีเงาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ quiz 1 quiz 2 quiz 3 quiz 4จากนั้นก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลย นะ แล้วก็ตามหาปริศนาอักษรไขว้ครับเพื่อที่จะได้รับ ไอเทมตัวนี้นะครับ เพราะว่า ในการส่งคำตอบเนี่ยจะมีคำถามจากปริศนาอักษรไขว้เนี่ย ที่คำตอบที่ 40 นะครับให้ส่งคำตอบเนาะ ซึ่งนะครับพอเราส่งเนี่ยถ้าเราถูกหมดนะครับเราจะได้ผงวิญญาณโบราณ100 อัน คือรางวัลมันไม่น่าตื่นเต้น เท่าไหร่กับความยากอันนี้ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะ ผมพูดตรงๆเลยว่ากับความยากเนี่ยมันไม่น่าตื่นเต้น นะครับ คือความยากมันยากมากแต่ของรางวัลมันไม่น่าตื่นเต้นจริงๆอันนี้พูดจากใจเลยนะฮะ คืออย่างอันเนี้ยเราดูผ่านๆเนี่ยเหมือนจะง่ายนะ แต่มันจะมีจุดที่ยากแล้วครับคือข้อแรกเนี่ยยังพอเดาได้ นึกออกไหมข้อแรกยังพอเดาได้ข้อ2ยังพอเดาได้ นะครับ แต่อย่างข้อ3ข้อ4เนี่ยจะเริ่มแบบ ไม่ใช่แล้วนึกออกไหมมันจะเริ่มไม่ใช่แล้วเพราะว่า เราต้องพูดอย่างนี้ครับ ไอเทมตัวเนี้ยมันเป็น2ชิ้นซ้อนกัน นะครับเป็น 2-3 ชิ้นซ้อนกันซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียเวลานั่งวิเคราะห์แล้วครับเพราะว่ามีคนทำเฉลยแล้วแล้วผมก็ไปดูเฉลยมาจากช่องของเฟเดลี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงช่องก็ถูกไปนะ นะครับช่องนี้ทำเกี่ยวกับ Black Desert แบบละเอียดมากนะครับเฟนะเฟเดลี่นะครับเฟเดลี่อ่ะใช่ต้องเป็นเฟเดลี่ช่องนี้ทำ Black Desert ละเอียดนะครับละเอียดแล้วก็ อธิบายได้ดีมากๆเลยเนาะในส่วนของคำเฉลยนะครับผม ก็เอามาจากเขาซึ่งเขาไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมทั้งให้เครดิตของคนที่หาเจอด้วยนะ คุณสามารถ search Facebook เข้าไปหาได้เลยนะครับกับ f a Daily นะ โอเค คำตอบข้อแรกนะครับ นะคำตอบข้อแรกนะครับเราจะต้องเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดส่งคำตอบนะครับเมื่อเรากดส่งคำตอบเนี่ยมันจะให้เรา ถามชื่อตระกูลนี่มีชื่อตระกูลฟึบเสร็จแล้วก็จะเป็น เรื่องของคำถามนะครับคำถามข้อที่1ให้ตอบ ค้อนหอยสังกับเสียงคำรามบาสนะครับนะ ค้อนหอยสังกับเสียงคำรามบาส ต่อมานะครับ ข้อที่2คือแท่งเหล็ก2อัน เป็นแท่งเหล็ก2อันนะครับตอนแรกอะผมเข้าใจว่ามันคือแท่งทองนะ มันน่าจะเป็นแท่งทอง นะครับแต่ว่า ทองอะถ้าเรามองกันดีๆครับทองมันยาว ทองมันยาวทองมันยาวกว่านี้ นะครับทองมันยาวกว่านี้ซึ่ง มันก็เลยแบบกลายเป็นแท่งเหล็ก2อัน ซะอย่างนั้น <laughs> นะกลายเป็นซะอย่างนั้นนะครับต่อไปอันที่3นะ คือ เข็มทิศดัดแปลงครับ นะเข็มทิศดัดแปลงของ ลาฟี่เบดเมาน์เทนนะครับแล้วก็ ต่างหูคาโบเทีย อันที่4ครับเป็น เล็บเท้า กิฟฟอน นะแล้วก็ เทมเมอร์นะครับ ชึบนี่เทมเมอร์ต่างหูดอกบัวบานหรือเปล่าใช่ป่ะมันต้องบานหรือเปล่า ต่างหูดอกบัวบานเหรอ ผมว่าไม่น่าใช่นะมันน่าจะต้องต่างหูดอกบัวบานหรือเปล่าเขาแปลผิดหรือเปล่า ต่างหูดอกบัวบานจริงด้วย คือถามว่า มีโอกาสถูกไหมนะครับตอบยากมากเลยนะผม ต้องพูดกันอย่างนี้เลยตอบยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ปริศนาตัวเนี้ยนะครับ ปริศนาตัวเนี้ยอันเนี้ยคือเล็บเท้ากิฟฟอนแน่นอน ซึ่งถ้าสมมติเราหาเล็บเท้ากิฟฟอนนะเราหาเล็บเท้ากิฟฟอนนะครับเราจะเห็นว่าเล็บเท้ากิฟฟอนไม่มีวงแหวนข้างหลัง เราจะเห็นว่าลง กิฟฟอนไม่มีวงแหวนแล้วก็ไอตัววงแหวนเนี่ย คือถ้าเป็นวงแหวนอื่นๆนะครับมันจะเป็นแหลมแหลมข้างล่างซึ่งมันซ่อนไม่ได้แต่ไอ้ดอกบัวบามันอันเล็กๆเมื่อกี้เห็นป่ะถ้าเกิดคุณจำได้มันจะอันเล็กๆซึ่งมันสามารถซ่อนอยู่ข้างหลังอันนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือที่ คนเขาอธิบายเนาะที่คนหาเขาอธิบายนะครับว่าแบบ มัน ทำไมเขาถึงบอกว่ามันคือดอกบัวบา จากนั้นนะครับคำใบ้สุดท้ายครับ ของคำที่40ในปริศนาอักษรไขว้นะครับปริศนาอักษรไขว้เนี่ยเมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยถ้าเรากดส่งคำตอบเนี่ยจะเด้งไปหน้านี้เหมือนเดิมนะครับจะเด้งมาหน้านี้เหมือนกันแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยก็คือให้คุณกดเข้ามาในนี้นะครับคุณจะเห็นเป็นหน้าต่าง แบบนี้เลยนะครับเป็นหน้าต่างอักษรไขว้แบบนี้เมื่อคุณกดซูมเข้าไปคุณก็จะเห็นว่า1คำ2คำ3คำอะไรเงี้ยนะครับเป็นแบบว่าอันนี้แถวที่1แถวที่2ซึ่งคุณจะดูคำใบ้ได้จากตรงนี้ครับดูรายละเอียดได้จากตรงนี้ นี่เห็นไหม รายละเอียดแนวนอนนะครับแนวนอน1นี่พื้นที่ล่าระดับสูงเหมาะกับนักผจญภัยเลเวล60ขึ้นไปนะตั้งอยู่ในเขตบาเลนเซียมี NPC เริ่มต้นชื่อ อาโทซานะครับ นะอาโทซาก็ อาจจะเป็นเหมืองหิน เหมืองแร่กำมะถันหลูดหรือเปล่านะเราก็มาดูแถว1นะครับ นี่เราก็ลองใส่คำดูเหมือง นะเหมือง แร่ ใส่ยังไงวะเนี่ย สระเอ หอหีบ มอม้า สระเอือออ่างงองู ใช่ไหม งองู แร่สระแอรอเรือไม้เอก กำก็กอไก่ อำแล้วก็ ขัน ถอถุง ไม้หันอากาศนอหนู อย่างนี้เหรอซึ่งไม่น่าใช่หรือเปล่าถูกป่ะเพราะว่าถันตรงนี้มันไม่น่าใช่ครับประโยคมัน ไม่น่าใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมานั่งหาใหม่ว่าเอ๊ะมันคือที่ไหนวะอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าคำตอบที่เราต้องการเนี่ยคือข้อที่40นะคำตอบที่เราต้องการคือข้อที่40นะครับซึ่งข้อที่40เนี่ยถ้าเรามาดู นะถ้าเรามาดูมันจะไม่ได้มีบอกนะครับเอางี้เดี๋ยวผม อันเนี้ยผมรู้เฉลยอยู่แล้วนะครับพอเรารู้เฉลยเราจะง่าย เดี๋ยวเราเอาคำเฉลยมาแปลมาไอ้นี่ก่อนแล้วเรามานั่งหากันว่า ไอ้ข้ออื่นๆเนี่ยข้อที่มันจะพาไปสู่คำเฉลยเนี่ยมันน่าจะเป็น ข้อมูลอะไรนะครับนะโอเค คำเฉลยคือเม ษาหน้า โง่ครับ จริงๆเมษาหน้าโง่จริงๆครับ เมนะสระเอมอม้าสอสลาสระอาครับ หอหีบนอหนู ไม้โทสระอา แล้วก็สระโององูไม้เอกครับนี่ อ่ะทีนี้เมื่อเราได้คำตอบเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้คำตอบเรียบร้อยให้เรากดใช่ครับจากนั้นกดส่ง ปึ๊บ เสร็จสิ้นครับ ถือว่าส่งคำตอบเรียบร้อยแล้ว อ่ะเอาล่ะสำหรับคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยใช่เหรอ มันใช่เมษาหน้าโง่เหรอ งั้นเรามาลองทำไอ้นี่กันไหมนะครับเรามาลองทำ คำใบ้กันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรามาที่ตรงนี้ เนาะ นี่ข้อที่20เขาจะบอกว่าข้อที่20ครับผู้ถูกขนานนามว่าเป็นหญิงแห่งความหายนะ มีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้องกับ28นะเกี่ยวข้องกับ28ก็คืออันนี้ป้อมปราการด่านสุดท้ายแห่งยุคโบราณ dungeon ร่วมมือแห่งแรกใน Black Desert นะครับ dungeon ร่วมมือแห่งแรกใน Black Desert ก็เรารู้อยู่แล้วเนาะว่า ผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้ที่เขาทำ dungeon ขึ้นมาครับ อ่ะ คนที่เราเจอนะครับคนที่เราเจอก็คือ อิเลสลานะครับอิเลสลาซึ่งในชื่อภาษาไทยเนี่ยเขาจะเป็นออ่างสระอิลอลิง นะครับออ่างสระอิลอลิงสระเอนะครับสระเอ เลสนะครับลอลิงสอเสือ สระรอเรือสระอา นี่รอเรือสระอาตรงนี้คือสระอาแหละเห็นไหม ฉะนั้นไอ้ที่ผมบอกกรรมฐานรูทเนี่ย กรรมฐานเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่าตรงนี้สระอานะครับ อีเลสล่าตรงนี้ฟึบ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้เป็นสระเอแล้ว สระเอไปดู28นะครับไปดู28 28ผมเปิดผิด28ป้อมปราการด่านสุดท้าย dungeon ร่วมมือ แห่งแรกใน Black Desert ป้อมปราการด่านสุดท้าย dungeon อันนี้ผมต้องหาชื่อให้ได้ อาโทรักซิออน นะครับอาโทรักซิออนอันนี้ dungeon แรก เราก็จะมาลองดู อาออ่างสระอา เห็นไหมออ่าง สระอาสระโอทอทง แล้วก็ลักใช่ไหมลอลิง นะครับ ลักไม่หันอากาศด้วยลอลิงอาโทรัก ลักนี่สอสลาด้วยไหม อ๋อรอเรือเว้ยรอเรือไม่หันอากาศคอควาย นะครับ รอเรือ ไม่หันอากาศ คอควาย ซอโซ่สระอี เฮ้ย เกินไปเปล่า น่าจะเกินเว้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้พอดี อาโทรักซิออนนะครับ อาโทรักซิออนตรงนี้ ฟึบก็เป็นสระอาตรงนี้เห็นไหมก็เป็นสระอาตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้เป็นสระเอแล้วนะครับสระเอสระอา อ่ะต่อไป39 39ตอบว่าเผ่าที่มีลักษณะพิเศษคือแขนยาวและมี ร่างกายที่ใหญ่โต อันนี้ เผ่าที่มีแขนยาวและมีร่างกายใหญ่โต น่าจะเป็น Berserk ใช่ไหมนะครับ เราพิมพ์ว่า Berserk BDO นี่ ชื่อภาษาไทยครับ Berserk สระเอบอใบไม้ออ่าง อ่ะ เรามาดู อันนี้เป็นสระเอนะครับ ถ้า Berserk เนี่ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว เห็นปะ1 2 3 4 5มัน5คำเองครับ Berserk มันยาว เห็นปะ Berserk มันเยอะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย8ละไม่ใช่ละ ฉะนั้นไม่ใช่ปุ๊บต้องมาดูใหม่ครับเผ่าที่มีลักษณะพิเศษคือแขนยาวและมีร่างกายใหญ่โต อันนี้จะเป็นอะไร โอ้โหยากเลยต้องคิดและ <laughs> อันนี้ต้องคิดและนะครับ ใครวะ ใครวะเผ่าที่มีแขนยาว และมีร่างกายใหญ่โต สระเอไม่ได้นะครับต้องอย่าลืมนะต้องอย่าลืมนะมันสระเอไม่ได้มันต้องเป็นสระโอ นะครับ โอเกอร์หรือเปล่า ใช่ไหมโอเกอร์ได้ไหม โอเกอร์ 1 2 3 4 5 6อ้าว ogre มันเป็น6ว่ะ ogre เป็น6ครับ แต่อันนี้เป็น5ใช่ไหม1 2 3 4 5อ่ะ เอ๊ะ ถ้า ogre ไม่ใช่เป็นอะไรอ่ะ ลองเอาไป search ไหม เผ่าที่มีลักษณะ แขนยาวและร่างกาย troll 1 2 3 4 5 troll นั่นเองครับ เรามาเกือบถูกทางแล้วนะ เรามาเกือบถูกทางแล้วครับแต่เป็น troll ครับก็คือสระโอทอทหาร นะแล้วก็รอเรือลอลิงลอลิงกะลัน นะครับตรงนี้จะเป็นสระโอ นะตรงนี้จะเป็นสระโอเรามีสระเอสระอาสระโอนะครับ อ้าวแล้ว32ล่ะไปดู32ครับ32บอกว่า สัตว์เลี้ยงประเภทพรีเมียมที่มักวางขายในช่วงฤดูหนาวพร้อมๆกับสัตว์เลี้ยง เพศชายที่มีชื่อคล้ายกัน มีทักษะพิเศษคือตรวจหามอนสเตอร์หายาก นะครับ ขายในช่วงฤดูหนาว กับสัตว์เลี้ยงเพศชายที่มีชื่อคล้ายกัน อันนี้ ลอง search ดูแล้วกันนะครับ ลองใช้ Google Google นะครับ อันนี้เป็น ผู้พิทักษ์แห่งอาโทรักซิออนนะครับ ผู้พิทักษ์แห่งอาโทรักซิออน ยาวไปหรือเปล่า อันนี้ดูใช้ประโยคกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 ประโยค 9 คำ นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไม่ใช่แล้ว นะครับ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ยาวเกิน แต่ว่าด้วยความที่พอเรารู้แล้วใช่ไหมครับ ด้วยความที่เรารู้แล้วว่า เรารู้คำตอบไปแล้วว่าเนี่ยคือเมษาใช่ไหมครับ อันนี้สระเอเนาะ เม นะครับ สา หอหีบ นอหนูไม่โทนะ อันนี้ต้องเป็นนอหนูไม่โทนะครับ นอหนูไม่โทเนาะ มันถึงจะได้เป็นหน้านะครับ ฉะนั้นไอ้32เนี่ยต้องมีอะไรที่มีคำว่าหน้า นะครับ มีคำว่า มีนอหนูไม่โทอ่ะ ต้องมีนอหนูไม่โทนะครับ ฉะนั้นพอมันมีนอหนูไม่โทแล้ว เอาแล้วทีนี้เราต้องมานั่งหาครับว่า สัตว์เลี้ยงในฤดูหนาว สัตว์เลี้ยงที่ขายในฤดูหนาวเนี่ย คือตัวไหนนะครับ ก็ต้องมา หาเนาะ นี่ องค์ชายน้อยหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ไงครับ เห็นปะ เราได้แล้วนะครับ เพราะว่ามีไม้โทเนาะนอนหนูไม้โทอยู่ ซึ่ง นะครับออ่างงองู1 2 3 4 5 6 7นะครับนอนหนูไม้โทจะอยู่ที่7ใช่ไหม ปุ๊บเราก็มาดู1 2 3 4 5 6 7นอนหนูไม้โทอยู่ตรงนี้พอดีครับ ฉะนั้นคำตอบทั้งหมดนะครับ ก็เลยกลายเป็นเม ษานะครับ เมษาหน้า โง่ครับ เสร็จสิ้นครับ จบภารกิจ นะตรงนี้ก็จะเป็นองค์ นะครับ องค์ชาย น้อยนะครับ องค์ออ่างงองูคอควายกะลันนะครับชอช้างสระอายอยักษ์นะนอหนูไม่โทออ่างยอยักษ์นะครับ องค์ชายน้อย ปึ๊บซึ่งออ่างก็จะไปตรงกับ ข้อที่14 14ก็จะคิดได้มากขึ้นว่าเป็นประโยคไหนนะครับ อันนี้คือ crossword นะครับ สนุกมาก ถ้าเกิดสมมติคุณเล่นเป็นแล้วก็ ใช้พวกอันนี้มาช่วยอ่ะ มันจะสนุกมาก นะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเนาะ ซึ่งมันก็ฝึกภาษาได้ดีด้วยนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่พอเราใช้คำเฉลยแล้วครับ เราจะง่ายนะ เราจะง่าย ถ้าเกิดมาสตาร์ตต้นตั้งแต่แรกเนี่ย บางทีเราอาจจะคิดว่า เฮ้ย เป็นคำนี้หรือเปล่า เป็นคำนี้หรือเปล่า นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดู ถ้า ยังไงยังไม่ได้ทำรีบทำซะนะครับ เพราะว่าหมดในวันพรุ่งนี้แล้วนะ วันนี้ยังมีโอกาสยังทำทันนะครับ ก็รีบทำซะนะครับ โอเค ไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย